เอาละฮะกลับมาพบกับผม Setsuna Kawaguchi กันอีกเช่นเคยครับผมกับเกม Minecraft ซึ่งอีกครั้งนี้ น่าจะฟาร์มเหมือนเดิมแล้วฮะ ฟาร์มเหมือนเดิม ฟาร์มเหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าน่าจะเยอะน่าจะหาของเยอะซะหน่อย เพราะว่าตอนนี้เราจนของหนักมาก ไหนจะพื้นที่ใต้ดินอีก ไหนจะหาของแถวนี้อีกนะฮะ แล้วก็ต้องหาฟาร์มที่ฟาร์มของใหม่ๆซะด้วย นั่นนะครับนั่นนะครับทุกคน ก็ต้องฟาร์มกันอีกเยอะเลยล่ะ ฟาร์มเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไป หา Ender เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ นี่รองเท้า soul sand นี่มันดีจริงๆเลย ว่างั้นไหม เหมือนได้ปลดปล่อยพวกวิญญาณไปในตัวด้วยเนี่ย แต่เหล็กเราไม่น่าจะพอ ใช่เราไม่น่าจะพอ โอ้ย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  โอ้ย เอว เอว โอ้ย ไม่พ้นสักทีในพวก ไฟเนี่ย โหรองเท้าเสื้อเกราะโอโน จะพังอยู่แล้ว ซ่อมด่วนครับซ่อมด่วนโอ้โห ใช้ค่าคอตั้ง6เลย เอาละ เก็บเหล็กไว้ก่อนอ๋อเหล็กตอนนี้มันน้อยมาก ในนั้นยังเผาอยู่ไหมเผาเสร็จแล้ว เก็บไว้3 4 1อีก1เอาละ เชื้อเพลิงก็มีให้เติมเยอะเลยนี่หว่า ก็ต้องใส่แบบนี้ไปก่อน สมมติอะไรทำใหม่ดีกว่ามั้งเพราะหมวกแตกไปที่เรียบร้อยแล้ว หมวกแตกก็ต้องทำใหม่ ตกครับตกครับ ทำไม ใส่ เก็บ เดี๋ยวเราฟาร์มของเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำ pickaxe ได้ดีกว่า ทำ pickaxe เราว่า pickaxe ได้หมดแล้ว เดี๋ยวนะเก็บไม้ส่วนนั้นก็ได้มั้ง ไม้อากาเชที่เหลือมา เก็บ เก็บ เก็บของ หินเก็บ ผงกระดูกเก็บ อ้อยเก็บเมล็ดเก็บ กระดูกเก็บ อีพรวกเก็บ แล้วจะดูไหม แล้วก็ทำ pickaxe เดี๋ยวเหล็กลืมเหล็ก pickaxe เอามันสัก2ชุด น่าจะพอ ว่าสำรองมาอีก2ชุด กับตัวถังนะกับตัวถังที่จะไปตักเราไว้ที่ไหนก็ได้ ในนรกอ่ะนะ เอาละเข้าประตูนรกกันดิเอาละเข้าประตูนรกกันเถอะทุกคน เงี้ย หมื่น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  เอาละคงมาถึงข้างล่างแล้วมั้ง มาถึงตั้งนานแล้วมั้ง ใช่ ก็ที่เดิมนี่หว่า ก็ที่เดิมนี่หว่าก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมนี่ หวัดดีพี่หวัดดีพี่หวัดดีพี่หมู ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ คงไม่กัดใช่ไหม เป็นซอมบี้ว่าพิกลินนี่จะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรูก็ได้แต่แล้วแต่เราจะตีมัน ถ้าไม่ดีทางแบบนี้ถ้าไม่ดี นั่นไงจริงด้วย เอาละ ปูทางก่อน ตกลงไปนี่คงไม่ค่อยดีแน่ๆ ศูนย์ ขุดเอาทางมาเอาหินเนเตอร์แรกมา สร้างทางแป๊บ ตรงนี้มีทองอยู่ เดี๋ยวเวลาขุดแล้วครับ ขอขุดละ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ แต่ สักครู่นะครับผม อ๋อพอดีว่าติดนิดหน่อยครับผม เอาละคงต้องขุดเยอะๆแล้วมั้งเนี่ยทองตรงนี้ เอาไว้แลกกับ piglin แต่เราจะเจอ piglin ได้ถึงว่าได้ตอนไหนเนี่ยสิดูสิ เราอาจจะเจอ piglin ตรงไหนก็ได้ ในนรกนี่ เหมือนสัก แต่ถ้ามันเห็นเรามันคงจะตีเราแน่ๆเพราะเราไม่ใช่พวกมัน ต้องเน้นใส่เกราะ เน้นใส่เกราะทองอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ยในนรกนี่ แต่เราไม่อยากตายไง ไม่อยากตายเพราะไอ้พวกซอม แต่เราไม่อยากตายเพราะพวกมอนในนี้ ก็ต้องใส่เกราะเหล็กนี่แหละ ทางข้างบนเดี๋ยวมันว่าจะไปง่ายนะเนี่ยไปง่ายกว่าที่คิดไปเยอะเลย แต่ข้างบนมีทองเราจะเก็บยังไงไม่สิ เก็บไม่ได้แต่ได้ เอาละหาทางลงดีกว่า ชิ ทางลง สร้างทางขึ้นทางขึ้นของอีกแล้วมั้ง น่าจะได้แล้วล่ะ ได้แล้ว ไก่ยังไม่สุกแล้วเราไงต่อ เรามีแค่เนื้อ โอ้ โอ้โอ้ ทำไมรู้สึกว่าเหมือนเราเจอทางตันซะแล้วล่ะ ไม่สิ เดี๋ยวข้างบนนี้ดีกว่า ไม่ได้ทางตันซะหน่อย ไม่ใช่ทางตันซะหน่อยมั้ง แค่เราแค่มาฟาร์มนั่นเอง สวัสดีพี่ เอาละ คือ ทุกคนคิดเหมือนกันละมั้ง ว่าวันนี้มันต้องฟาร์ม แต่เขาไม่ได้คิดเหมือนกับเราแหละ ใช่ แค่ไม่มีใครหรอกที่คิดเหมือนกับเรา เสมอ สวัสดีพี่ เอาละ เอ๊ะโอ้โห หวัดดีหวัดดีพี่ก้ามยม ผมไม่ได้บอกพี่เลยเนี่ย เฮ้ อ้าวติดตรงนี้แต่ไหนติดตรงนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่ เอาละลงไปก็ได้ดีกว่า ออกไปเผชิญโชค เอาเนื้อไป เก็บไก่ไว้ แล้วก็ตักมาตักลาวา ขอบคุณสำหรับพลังขอบคุณสำหรับเชื้อเพลิง ไม่กล้าขยับเลยเนี่ย ขยับไปที่นี่ตกลาวาละลายแน่นอนละลายไปพร้อมของนี่แหละ เฮ้ย ชิดชิดรีบวิ่งเลยรีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งเลยตอนนี้ เพราะเดี๋ยวยินถ้าเจ้านั่นเห็นซวย เอาละกินข้าวให้พร้อม ขึ้น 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 นี่เลเวล ฮึบ มีทางไหนบ้างนี่ เอาข้างหน้าก็เป็นเอาข้างหน้าก็ส่วนหนึ่งของ Nether Fortress ไม่สิไม่ใช่ Nether Fortress ไม่ใช่ Nether Fortress สิ อู้จุดจุด ฮึบ ก็อุด เอาไปทางนี้บ้างสิทางซ้ายดิ อันนี้ ขุดยาวๆเลย อุดช่อง อุดชิดชิดโอ้โอ้ชิดโอ้โอ้ อุดอุด อุด เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยอิสลามนี่ไป ไป ไป เฮ้ยต่อไปไปดิไป ว่าครีม เอาละ รีบไปดีกว่า เฮ้ยมาละมาละมาละ ไปไปไป ออกไป แน่จะแบ่งร่างแยกย่อยมาอีกเลยไป ขอบคุณมากสำหรับแม็กว่าครีม ขุดขุด ดูทางซ้ายบ้างสิ เห็นอะไรมาขึ้นตรงนี้เนี่ย
Oh no!
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อย่ายิง อย่ายิง ไป ไปดิ ไป ไป นั่นแหละลาก่อย โอ้โห รองเท้าสภาพยับเยินรองเท้ากับเกราะสภาพยับเยินมาก เฮ้ยเฮ้ยไปไป ไอ้ไม่เกี่ยว ไป ไป ไปไป ไป เอาเอา ไปโอ้ไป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  เอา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  ไปเอาไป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  แล้ว เดี๋ยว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 อย่าพลักลงอย่าพลักลง ไปไป เกือบตาย แถมรองเท้ายับเยินเกาะก็ยับเยินอีกกำเอ้ย ธนูอยู่ไหนเร็ว พ่อ ไป จิต รีบขึ้นรีบขึ้นโดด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  เออ ไม่น่าปลอดภัยอีกแล้ว โอ้ยเอา เอา ไม่น่าปลอดภัยอีกแล้ว เฮ้ย นอนมาได้สักทีเอากลับไปมากคลิปอีก6ก้อน ขุดควอสไปด้วยดีกว่า ขุดควอสไปตกแต่งอะนะ เดี๋ยว ต่อไปจะทำไงดีวะเนี่ย นี่เดี๋ยวนะ มีเทฟฟอร์เทสตรงนี้อีกหนึ่งฟอร์เทสตรงนี้อีกหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไปของตรงไหนกันแน่ แต่ไปหน่อยนะ ฮึบ พยายามจะทำให้ตัวเองตกไป พอ อึ๊บ ฮึบ ขุด ขุด ฮึบ ขอไว้สัก2บล็อกเผื่อกรณีที่เราตก ฮึบ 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 ขุดขุดขุดไปพร้อม ฮึบ ถึงสักที ถึงสักที เอาละ เอาละขึ้นเอาละคงต้องขุดไปต่อ แต่ก่อนจะขุดไปนั้น ขุดไม้ขุดต้นนี้ก่อนดีกว่า ไม้
<laughs>
ฮึบ ทำไม้เอาเป็นแท่ง เดี๋ยวทำบันได ตรงนี้ดูท่าจะไม่ปลอดภัย ใช่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว ต้องสร้างทาง ก่อน ต้องสร้างทางก่อนไม่งั้นซวย ไม่งั้นตกลงไปนี่เราได้เละคาเละเราเละเองที่แน่ๆเละเป็นโจ๊กแน่ๆ ชิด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  1 2 3 4 5 6 7โอ้เนาะ ฮึบ ฮึบ วาดบล็อก ไอ้ยะบาด โอ้ยเอ้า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  อู้ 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 อุ๊ดอุ๊ดอุ๊ด โอ้เกือบไตเกือบไตเร็วโอ้ยอย่ามานะ เอาไงดีวะเนี่ยขึ้นไปไงดีเนี่ย นะกองครับ บันได เก้าชุด จะถึงไหมเนี่ยไม่น่าถึงมั้ง มาตรงนี้ โอ้โอ้เอาเอาโอ้ อุ๊ด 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 อุ๊ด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  อุ๊ด ไม่น่าถึงแฮะ เฮ้ย no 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 โอ้โหอยู่กระตุกตรงนี้เอง เอามาก่อน เอาตัวหญ้านี้มาด้วย ปิดล็อกทาง ต่อ ฮึบ หาต้นไม้ตัดต่อ ฮึบ แต่เยอะแล้วมั้งใช่แต่เยอะแล้วล่ะ ติด โอ้นั่นไง Enderman ตายหนึ่ง ตายเพราะลงลาวาด้วยแหละ ฮึบ ทำ เอาละได้แล้ว ฮึบ ว่าได้2 1 0 30น่าจะพอแหละพอแล้ว โอ้ชิ ฮึบ1 2 4 โอ้ คือเลยสีแล้วดีสีแล้วเสียงก็กระดูก อาจจะเป็น Wither ก็ได้ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ขุดขุด โอ้จิตเอ้าไอ้ไอ้ Wither ไอ้ไอ้ไอ้ Wither Wither วิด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  โอ้ย out out อย่าเข้ามา ขอเวลานอกอย่าเข้ามา โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ out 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 ขอเวลานอกไปเป็นไงเนี่ย จะตายแล้วเอล หลอน เฮ้ยของ ถอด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  หัว ถอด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  อยู่กับพวกสไปไฟพลิกกิ้งนี่ปลอดภัยสุด อยู่กับสไปไฟพลิกกิ้งนี่ปลอดภัยสุดแล้วใช่พี่ น่าจะใช่แหละ ที่เหลือปักให้หมด เพราะตรงนี้มันเยอะเกินไป โอ้โหทางเกิดที่เรามาเลยดีกว่า เกราะม้าเพชร เหล็ก2 2เกราะม้า ออฟซิเดียน2 ตกใจไปเลย โอ้โอ้ ไอ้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  โอ้ no เบรด โอ้ no no ไอ้ไอ้ไอ้ เอ้มาตรงนี้ไปเนี่ย อ๋อโอ อยู่กันเป็นคู่ใช่ไหม โอ้โอ้ โอ้สักตัวไม่กล้าไปเลย อืมฮึ ไอ้ไอ้อ้าวอู้ ทิ้ง มาทีแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ อู้อู้ เดี๋ยวดูกล่องหน่อยสิไอ้กล่องนั้นเราค้นไปยัง ค้นไปแล้ว มีแต่คนกล่องที่เราค้นไปแล้วเท่านั้น ก็คงไม่แปลกหรอกเพราะเราเคยมาที่นี่แล้ว เกาะม้าทองน่าจะถูกใจพวกไอ้พิกกี้นั่น เอาขึ้นมาข้างบนหน่อยสิ ข้างบนนี้เรายังไม่ได้ไปเลย ที่อาจจะยังมีของที่เรายังไม่ค้นอีกก็ได้ จริงคงเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยแหละเพราะข้างหน้ามันมีแต่พวก เบลส L G G G No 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 โอ้โหสามตัว เฮ้ย ดังเบสแน่ดังเบสแน่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอา out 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 อาจจะต้องปรับ เออพี่ เง เงเง เง มาดิมาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ขึ้นมาอีกนะไอ้พวกกะโหลกเวน เจอจนได้ Nether Fortress ไม่ ป้อมปราการเนเธอร์ น่าจะใหญ่เหมือนกันแฮะ ตรงนี้ น่าจะเชื่อมไปหลายที่อยู่ บางทีอาจจะใหญ่เลยก็ได้ นี่สิ้นสุดทาง นี่สุดทางแล้ว แล้วน่าจะกดได้อยู่ ทอง ฮึบ ทอง ฮึบ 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 เอาละ จากนี้คงต้อง time skip แล้วมั้งนะ ทุกคน เตรียม ไปเลย ได้เวลาข้ามแล้วจ้า โอเคนะผมสำหรับ part นี้ เราได้ฟาร์มของกันไปเยอะเลยในนรกอะนะ โดยเฉพาะคอส และ part หน้าจะเป็นไงต่อไปในของเกมนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกัน part หน้าครับผม